สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงสร้างโลกหรือ Earth Structure นะคะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องมาทำความรู้จักของโลกของเราก่อนว่าโลกของเราเกิดมาได้ยังไงนะคะ เมื่อประมาณ สี่พันหกร้อย ล้านปีมาแล้ว กลุ่มก๊าซในเอกภพได้รวมตัวกันจนเกิดเป็นเนบิวลาสุริยะนะคะ ซึ่งจะมีแรงโน้มถ่วงทำให้เนบิวลาสุริยะเนี่ยเกิดการยุบตัวและหมุนตัวกลายเป็นรูปจานค่ะ และมีใจกลางที่อุณหภูมิสูงมากทำให้เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันกลายมาเป็นดวงอาทิตย์นะคะ ส่วนวัสดุที่อยู่รอบๆนะคะ จะมีอุณหภูมิต่ำกว่า รวมตัวกันเป็นกลุ่มๆ มีมวลสารและความหนาแน่นที่มากขึ้น เป็นชั้นๆ จนกลายมาเป็นดาวเคราะห์ในที่สุดค่ะ เรามารู้จักโลกคร่าวๆของเราก่อนเลยนะคะ หนึ่ง เป็นดาวเคราะห์หินในระบบสุริยะ สอง มีสันฐานเป็นทรงกลมแป้น สาม แกนเอียง ยี่สิบสามจุดห้า องศา สี่ มีรัศมีเป็น หกพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรนะคะ และ ห้า ใช้เวลาหมุนรอบตัวเอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หก ใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์ สามร้อยหกสิบห้าจุดสองหก วัน และ เจ็ด นะคะ อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่ สาม และมีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ ห้า นั่นเองค่ะ
การศึกษาโครงสร้างโลกนะคะ เราสามารถศึกษาได้ทั้งทางตรงและทางอ้อมค่ะ การศึกษาทางตรงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น หนึ่ง การเจาะสำรวจ ปัจจุบันนะคะ การเจาะสำรวจเจาะได้ลึกที่สุดที่ สิบสองจุดสาม กิโลเมตร ที่คาบสมุทรโพลาร์ประเทศรัสเซีย พบว่ายิ่งลึกอุณหภูมิยิ่งสูงขึ้นค่ะ สอง นะคะ ก็คือการศึกษาชุดหินโอฟิโอไลน์ หินโอฟิโอไลน์ก็คือเป็นหินที่เรียงตัวใต้พื้นมหาสมุทรจากการทับถมของตะกอนแล้วถูกดันขึ้นมาค่ะ สาม ก็คือการศึกษาหินภูเขาไฟค่ะ หินภูเขาไฟก็คือหินหนืดที่เย็นตัวที่ผิวโลกค่ะ ซึ่งหินหนืดนี้เคยอยู่ใต้พื้นโลกมาก่อน ต่อไปนะคะก็คือการศึกษาทางอ้อม การศึกษาทางอ้อมนะคะ เช่น หนึ่ง ศึกษาอุกกาบาต ซึ่งเชื่อกันว่าโลกเกิดจากอุกกาบาตค่ะ สอง การศึกษาหินจากดวงจันทร์ ซึ่งเราเชื่อกันว่าดวงจันทร์เป็นส่วนหนึ่งของโลกค่ะ และ สาม ศึกษาคลื่นไหวสะเทือน ซึ่งเราจะพูดถึงกันต่อไปค่ะ
Seismic wave คลื่นไหวสะเทือนนะคะ แบ่งออกเป็น สอง ชนิด ได้แก่ หนึ่ง. คลื่นพื้นผิว Surface wave สอง. คลื่นในตัวกลาง Body wave คลื่นในตัวกลางหรือ Body wave แบ่งออกเป็น สอง คลื่น ได้แก่ หนึ่ง. Primary wave คลื่นปฐมภูมิ สอง. Secondary wave คลื่นทุติยภูมิ Primary wave หรือ P wave เป็นคลื่นตามยาว ซึ่งสามารถผ่านได้ทุกสถานะ มีความเร็วประมาณ หกถึงเจ็ด กิโลเมตรต่อวินาที ซึ่งเป็นคลื่นที่มีความเร็วมากที่สุด เป็นคลื่นที่ทำให้เกิดการอัดหรือการขยายของชั้นหิน คลื่นตามยาวเป็นทิศทางการเคลื่อนที่ของอนุภาคตัวกลางและทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นไปในทางเดียวกัน Secondary wave หรือ S wave เป็นคลื่นตามขวาง สามารถผ่านได้เฉพาะของแข็ง มีความเร็วประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรต่อวินาที เป็นคลื่นที่ช้ากว่า P wave แต่มากกว่า Surface wave คลื่นตามขวางเป็นทิศทางการเคลื่อนที่ของอนุภาคตัวกลาง และการเคลื่อนที่ของคลื่นตั้งฉากกัน
ค่ะ ต่อไปเราจะมาพูดถึงสมบัติของคลื่นกลนะคะ หนึ่ง คลื่นกลนะคะ อาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ค่ะ และ สอง ความเร็วในการเคลื่อนที่ของคลื่นนะคะ จะเปลี่ยนไปตามตัวกลาง สาม หักเหเมื่อเคลื่อนที่ผ่านรอยต่อของตัวกลางที่มีความหนาแน่นต่างกันค่ะ เขตอับคลื่นหรือ Shadow Zone เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะคะ ที่ทำให้เราทราบโครงสร้างโลกค่ะ เนื่องจากเป็นเขตที่ไม่พบคลื่นไหวสะเทือนเลย มีมุมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ องศา เนื่องจากที่บริเวณแก่นโลกชั้นนอกนะคะ คลื่นทุติยภูมิไม่สามารถเคลื่อนที่ผ่านได้ และคลื่นปฐมภูมิเมื่อผ่านเข้ามายังแก่นโลกชั้นนอก จะเกิดการหักเหค่ะ จึงทำให้บริเวณนี้ไม่พบคลื่นไหวสะเทือนทั้งสองค่ะ
การแบ่งโครงสร้างโลกสามารถแบ่งออกได้เป็นสองแบบ ดังนี้ หนึ่ง การแบ่งโครงสร้างโลกจากการศึกษาคลื่นไหวสะเทือน สอง การแบ่งโครงสร้างโลกจากการศึกษาองค์ประกอบทางกายภาพและเคมี การแบ่งโครงสร้างโลกจากการศึกษาคลื่นไหวสะเทือน นักธรณีวิทยาได้แบ่งโครงสร้างโลกจากการศึกษาคลื่นไหวสะเทือนออกเป็น ห้า ส่วน โดยพิจารณาจากความเร็วของ P wave และ S wave หนึ่ง ธรณีภาค Lithosphere สอง ฐานธรณีภาค Asthenosphere สาม มัชฌิมภาค Mesosphere สี่ แกนโลกชั้นนอก Outer Core ห้า แกนโลกชั้นใน Inner Core
ธรณีภาคเป็นชั้นนอกสุดของโลก P-wave และ S-wave เคลื่อนที่ผ่านชั้นนี้ด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว มีความหนา หนึ่งร้อย กิโลเมตรจากผิวโลก หินมีลักษณะเป็นของแข็ง ชั้นธรณีภาคมีสองบริเวณ หนึ่ง Low Velocity Zone P-wave และ S-wave มีความเร็วลดลง ลึกประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงสองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรจากผิวโลก หินมีลักษณะเป็นพลาสติก บริเวณที่สอง Transitional Zone P-wave และ S-wave มีความเร็วเพิ่มขึ้นไม่สม่ำเสมอ ลึกประมาณ สี่ร้อยถึงหก ร้อยหกสิบ กิโลเมตร จากผิวโลก สถานะเป็นของแข็งแกร่ง
ชั้นต่อมานะคะ คือชั้นมัชฌิมภาคหรือว่ามีโซสเฟียร์เป็นชั้นที่อยู่ใต้ฐานธรณีภาค ซึ่งมีความลึกอยู่ที่ หกร้อยหกสิบ ถึง สองพันเก้าร้อย กิโลเมตรจากผิวโลก และมีคลื่นไหวสะเทือนที่มีความเร็วเพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอค่ะ มีสถานะเป็นของแข็งค่ะ แกนโลกชั้นนอกหรือว่า outer core ชั้นนี้จะอยู่ใต้มีมีโซสเฟียร์ซึ่ง P wave จะมีความเร็วเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆ ส่วน S wave จะไม่พบนะคะ มีความลึกอยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อย ถึง ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ จากผิวโลก และมีสถานะเป็นของเหลวค่ะ ต่อมานะคะ เป็นแก่นโลกชั้นในหรือว่า inner core ชั้นนี้ S wave จะกลับมาอีกครั้ง และทั้ง P wave และ S wave จะมีความเร็วที่ค่อนข้างคงที่ค่ะ มีความลึกอยู่ที่ประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หกพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรจากผิวโลก และมีสถานะเป็นของแข็งเนื้อเดียวกันค่ะ
การปรากฏของคลื่นทุติยภูมิที่แกนโลกชั้นใน P wave และ S wave เมื่อเคลื่อนที่มาถึงแกนโลกชั้นใน S wave ไม่สามารถผ่านไปได้จึงสะท้อนกลับ แต่ P wave สามารถผ่านลงไปแกนโลกชั้นในได้ เราจะพบ S wave จากแกนโลกชั้นในได้จากคลื่น P wave ที่แตกตัวออกเป็นสองคลื่น การแบ่งโครงสร้างโลกตามองค์ประกอบทางกายภาพและเคมี แบ่งออกเป็นสามส่วน หนึ่ง เปลือกโลก สอง เนื้อโลก สาม แกนโลก
เปลือกโลกทวีปมีความหนา สามสิบห้าถึงสี่สิบ กิโลเมตร ความหนาแน่นเฉลี่ย สองจุดเจ็ด ถึง สาม กรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนใหญ่ประกอบด้วยหินแกรนิต อายุหิน สี่พัน ล้านปีถึงปัจจุบัน องค์ประกอบส่วนใหญ่ซิลิกาและอลูมิเนียม เปลือกโลกมหาสมุทรมีความหนา เจ็ดถึงสิบเอ็ด กิโลเมตร ความหนาแน่น สองจุดเก้ากรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร ส่วนใหญ่ประกอบด้วยหินแกรนิต อายุหินน้อยกว่า สองร้อย ล้านปี ส่วนใหญ่ประกอบด้วยซิลิกาและแมกนีเซียม เนื้อโลกแบ่งออกเป็นสองส่วน คือเนื้อโลกตอนบนและเนื้อโลกตอนล่าง เนื้อโลกตอนบนศึกษาได้จากแมกมา ลาวา และหินแปลกปลอม อุณหภูมิสูงมากทำให้แร่บางชนิดหลอมละลายเป็นหินหนืดและหมุนวนด้วยการพาความร้อน เนื้อโลกตอนล่างศึกษาได้จากคลื่นไหวสะเทือน ส่วนใหญ่ประกอบด้วยเหล็กแมกนีเซียม และซิลิเกต เนื้อโลกคอร์ศึกษาได้จากอุกกาบาตเหล็ก ส่วนใหญ่อยู่ใจกลางโลก ประกอบด้วยเหล็กและนิกเกิล แกนโลกแบ่งออกเป็นสองส่วน คือแกนโลกชั้นนอกและแกนโลกชั้นใน แกนโลกชั้นนอกประกอบด้วยโลหะและนิกเกิล เป็นส่วนที่ทำให้เกิดสนามแม่เหล็กโลก มีสถานะเป็นของเหลวหนืด มีอุณหภูมิสูงมากสูงถึง สี่พันสามร้อย ถึง หกพันสองร้อย องศาเซลเซียส แกนโลกชั้นในมีองค์ประกอบเหมือนกับแกนโลกชั้นนอกแต่อยู่ในสถานะของแข็ง เนื่องจากมีความดันและอุณหภูมิสูง โดยอาจมีอุณหภูมิสูงถึง หกพันสองร้อย ถึง หกพันสี่ร้อย องศาเซลเซียส
พวกเราก็ต้องจบการนำเสนอโครงสร้างโลกไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ